นะคะเราหวังในเรื่องของการพัฒนานักศึกษาครูก็คือการพัฒนาในเมื่อเวลาเราน้อยลงนะคะเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าการที่เราจะพัฒนาคนเป็นครูเนี่ยนะคะเราจะต้องสร้างความร่วมมือระหว่างโรงเรียน เราอยากให้นักศึกษาเราที่จะเป็นครูถึงแม้เวลาเขาจะน้อย แต่เราอยากให้ได้ต้นแบบที่ดีจากจากโรงเรียนรู้เท่าไหร่นะคะแต่ท่านจะได้เด็กคนนี้ตั้งแต่ปีหนึ่งปีสองปีสามและปีสี่เพราะฉะนั้นในหลักสูตรใหม่ของเราณตอนนี้นะคะก็คือเด็กเราจะไปตลอดสี่ปีนะคะเพราะฉะนั้นตอนปีที่สี่เราจะไม่มีการไปสำรวจโรงเรียนแล้วว่าที่เขาจะออกฝึกสอนนะคะสำหรับหลักสูตรใหม่เนี่ยนะคะว่าท่านต้องการนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูเต็มรูปอีกหรือไม่เราจะไม่มีการสำรวจอย่างนั้นแล้วเราจะให้เด็กไปตั้งแต่ปีหนึ่งซึ่งการจะสำรวจนักศึกษาที่ไปตั้งแต่ปีห้าจะเหลืออยู่แค่สองรุ่นเท่านั้นก็คือนักศึกษาชั้นปีนี้ ที่อยู่ปีสี่แล้วก็ปีสามนะคะซึ่งเป็นหลักสูตรปีสุดท้ายของเรานะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อย่างที่บอกนะคะท่านมาเราก็จะได้ชี้แจงให้ให้ท่านเข้าใจตรงนี้นะคะว่าต่อไปเนี่ยท่านรับปีหนึ่งท่านจะได้มั่นใจเลยว่าท่านจะได้นักศึกษาจนกระทั่งปีอะไรคะปีสี่ฝึกสอนแต่นะคะเด็กก็จะเลือกตั้งแต่ปีอะไรคะปีหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้เด็กตั้งแต่ปีหนึ่งท่านมั่นใจว่าปีสี่เขาจะไปโรงเรียนของท่านนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ขอชี้แจงทำความเข้าใจสั้นๆเพื่อไม่ให้รบกวนเวลาของท่านมากนักนะคะก็ต้องขอขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งนะที่เมตตาเราแล้วก็ให้ ร่วมมือกับเราในการที่จะพัฒนาครูคนหนึ่งซึ่งดิฉันถือว่ามีความสำคัญนะมหาวิทยาลัยผลิตหรือพัฒนาคนอย่างเดียวมันเป็นไปไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นต้องอาศัยแบบอย่างนะคะอาศัยสถาน สถานฝึกประสบการณ์ที่มีคุณภาพอย่างโรงเรียนของท่านนะคะในการที่จะร่วมกันพัฒนาคนคนหนึ่งให้เขาไปเป็นครูที่มีคุณภาพนะคะเพราะถามว่าเราพัฒนากันอย่างไรเมื่อคนคนนั้นเขาออกไปเป็นครูเราก็จะได้บุคลากรที่ที่มีคุณภาพนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องขอขอบคุณทุกโรงเรียนอีกครั้งหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือดังๆนะครับเพื่อการขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอุไรจันทมัตตุการนะครับ คณบดีคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะครับถือว่าเป็นการต่อยอดจากโรงเรียนทุกโรงเรียนนะครับที่เข้าสู่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์แล้วก็ถือว่าเป็นแนวความคิดดีๆที่เราจะต้องร่วมขับเคลื่อนยกระดับคุณภาพทางการศึกษา
มีความเห็นพ้องต้องกันว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่มีประโยชน์กับสมาชิก นะครับคนที่เป็นสมาชิกก็คือผู้บริหารสถานศึกษา และก็ท่านรองสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตสามสิบสาม นะแต่ทางสมาคมก็เล็งเห็นถึงว่าโครงการนี้ มุ่งประโยชน์ไปที่คุณครู ที่เราเชิญมาในวันนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือหลังจากเราจบการอบรมสัมมนานี้ไปครับก็จะนำไปใช้ ในทั้ง แปดสิบห้า โรงเรียนนะครับให้เกิดมรรคเกิดผลตามวัตถุประสงค์ให้ได้ นะครับวันนี้จึงมีโครงการนี้เกิดขึ้น และที่สำคัญคนที่ประสานงานเป็น หัวเรี่ยวหัวแรงใหญ่คือท่านผู้อำนวยการแสงแหวนวง นะครับกับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ตลอดจนวิทยากรที่ท่านจะได้พบ นะครับที่มีเจตนารมณ์ดีว่า นะครับโรงเรียนในสังกัด มัธยมศึกษาจังหวัดสุรินทร์น่าจะได้โอกาสนี้ก่อนครับท่านก็มาประสานงานกับสมาคมของเรานะครับ แล้วก็เป็นจังหวัดแรกนะครับที่ Google นะครับมาดำเนินการร่วมกับเรานะครับที่อื่นยังไม่มี นะครับเดี๋ยวท่าน
มีแนวปฏิบัติต้องเร่งดำเนินการอะไรยังไงเนี่ยก็ อย่างของ มหาลัยราชภัฏสุรินทร์ของผมนี่ก็สังกัดอวเขาเรียกอวอุดมศึกษานะครับตอนนี้ ก็มีนโยบายมี ระเบียบกฎเกณฑ์อะไรประกาศมามากมายประจวบเหมาะกับสถานการณ์โควิดเข้ามา โอ้โหทีนี้ชุลมุน ห้าจี ก็มาพร้อมกับ Digital Disruption การเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ผม เห็นหลายคนเรียนหลักสูตรขับเครื่องบิน หลักสูตรกว่าจะจบสี่ปีจบไปเอาตกงานซะงั้น ใช้ เอ ไอ ขับครับตอนนี้ รถเมล์ในสิงคโปร์ใช้ เอ ไอ ขับ นี่คือเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วที่ต้องตระหนักทีนี้ เมื่อกี้ท่านทวีศักดิ์ก็มาพูดเกี่ยวกับเรื่อง ทักษะบางอย่างที่ต้องฝึกเข้าทำงานได้เงินเดือนเพิ่มสูงขึ้น นี่คือที่ไปนี้ มาที่มหาลัยราชภัฏสุรินทร์ตอนนี้พัฒนาอะไรบ้างเพื่อรองรับ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลายๆอย่าง ทั้งโควิดก็ดี ทั้งการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีอย่างรวดเร็วก็ดีแล้วก็มีทั้งหลักสูตรตามที่ระบบคลังหน่วยกิตของกระทรวงประกาศมาเมื่อปีที่แล้ว เราก็เร่งพัฒนากันอย่างหนักว่าจะจัดการเรื่องระบบคลังหน่วยกิตยังไง เพื่อรองรับและไว้บริการให้กับลูกหลานหรือหน่วยงานของท่านต่อไปในอนาคตนะครับก็ ในส่วนของรายละเอียดเดี๋ยวให้
ในหลักสูตรที่เปิดสอนปกติ รวมทั้งในหลักสูตรภาคพิเศษของเราตอนนี้เราก็เปิดรับสมัครอยู่นะคะ สิบห้า หลักสูตรนะคะแต่ในอนาคตนะคะในมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ก็จะมีรูปแบบการจัดการศึกษาซึ่ง เพิ่มเติมเข้ามาซึ่งเรียกว่าหลักสูตรระยะสั้น หลักสูตรระยะสั้นก็คือหลักสูตรที่ไม่ใช่หลักสูตรที่อยู่ใน ระบบการศึกษาเป ริญญาตรีหรือว่าปโทปเอกนะสี่ปีหรือว่าสองปีหกปีอย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นหลักสูตรที่เป็นหลักสูตรเฉพาะทางนะคะที่เปิดให้กับคนที่ที่สนใจหลายหลักสูตรนะคะเรียนไปแล้วสามารถนำ certificate นะคะไปใช้ในการประกอบอาชีพได้นะคะมีการรับรองหลายหลักสูตรเนี่ยก็เรียนไปแล้วเนี่ยมีความสามารถเฉพาะทางหลักสูตรนี้จะเน้นในเรื่องของ competency นะคะอ่า อันดับแรกนะคะก็จะขอพูดถึงหลักสูตรที่เรามีอยู่ตอนนี้ซึ่งใน รอบที่สองเราจะเปิดรับก็คือหลักสูตรในระดับปริญญาตรีนะคะ หลักสูตรปริญญาตรีตอนนี้นะคะของเรานะคะมีทั้งหมดห้าสิบสองหลักสูตรนะคะอันนี้เป็นหลักสูตรคบนะที่เราทราบกันอยู่แล้วนะคะว่าราชภัฏสุรินทร์มีหลักสูตรคบที่มากที่สุดค่ะของราชภัฏทั้งหมดนะคะแล้วหลายหลักสูตรของเราก็ได้รับการตอบรับนะคะมีนักเรียนเข้ามาเรียนมากนะคะอย่างเช่นการประถมวัยนะคะประถมศึกษาพละศึกษาคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษภาษาไทยตอนนี้ยอดรับของเราเต็มยอดรับแล้วนะคะเรามีเรายังมีหลักสูตรคบอื่นๆนะคะที่ยังสามารถรับได้อีกในรอบที่สองนะคะซึ่งเราจะประกาศในประมาณวันที่สิบกุมภาพันธ์นี้นะคะเช่น เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษาซึ่งหลักสูตรนี้นะคะก็มีกรอบนอกจากได้วุฒิคบแล้วนะคะก็ยังสามารถที่จะประกอบอาชีพอื่นๆในทางด้าน ไอ ซี ที ได้ซึ่งอาชีพทางด้าน ไอ ซี ที นี้นะคะก็เป็นอาชีพเป้าหมายในในปัจจุบันนะคะเป็นอาชีพที่มีความต้องการสูงแล้วก็เงินเดือนสูงนะคะ คบวิทยาศาสตร์ทั่วไปนะคะตอนนี้ยอดก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะชีววิทยา ฟิสิกส์คอมพิวเตอร์ค่ะกรรมศาสตร์ดนตรีศึกษาสังคมศึกษาบรรณารักษ์และสารสนเทศศาสตร์ซึ่งหลักสูตรนี้นะคะอาอาจจะมองว่าเป็นคบไปทำงานในห้องสมุดเท่านั้นแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะในเรื่องของการสอบบรรจุนะคะถึงแม้ว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยอาจจะมีอัตราบรรจุน้อยแต่ใน สังกัดอื่นๆเนี่ยยังมีการเปิดรับอยู่อย่างเช่นสังกัดของกทมนะคะลูกศิษย์ของเราหลายคนก็สามารถที่จะสอบบรรจุได้รวมทั้งการปฏิบัติงานในอาชีพอื่นๆนะคะบรรณารักษ์ก็สามารถที่จะปฏิบัติงานได้นะคะ อ่าหลักสูตรนาฏศิลป์เนี่ยของเรามีหลายที่นะคะไม่เปิดนะคะของเราเนี่ยนาฏศิลป์เป็นหลักสูตรที่อ่าราชภัฏสุรินทร์ อ่าเป็นหลักสูตรที่เปิดน้อยมากในในในหลายที่นะคะดังนั้นเนี่ยนาฏศิลป์ถ้าอยากเรียนก็ต้องมาเรียนที่ราชภัฏสุรินทร์นะคะหลักสูตรเกษตรศาสตร์นะคะอ่ามีคอบด้วยนะคะอ่ามีนาฏศิลป์ด้วยนะคะแล้วก็อุตสาหกรรมศิลป์นะคะนี่เป็นหลักสูตรคบของเรานะคะนอกจากหลักสูตรคบแล้วก็คอบซึ่งจบไปแล้วเนี่ยก็คือ จะต้องไปเป็นครูหรือว่าอาจจะประกอบอาชีพอื่นๆได้นะคะเราก็ยังมีหลักสูตรที่เป็นทางด้านวทบหรือวิทยาศาสตร์บัณฑิตนะคะสาธารณสุขศาสตร์ของเรานะคะอาชีพนี้ตอนนี้รับเต็มยอดแล้วนะคะมีคนมาสมัครเยอะมากนะคะอาชีพที่ทางด้านการแพทย์ทางด้านสาธารณสุขแพทย์แผนไทยและ นี้ก็เป็นหนึ่งในอาชีพที่ได้รับการเป็นกลุ่มอาชีพ ที่ได้รับการ ได้งานทำนะคะเป็นอาชีพในอนาคตในกลุ่ม S curve นะคะก็คือกลุ่มอุตสาหกรรมหลักที่มีความต้องการในภาคอุตสาหกรรมเป็นทางด้านของ การแพทย์นะคะแล้วก็ทางด้าน วิทยาศาสตร์การแพทย์นะ นอกนั้นนะคะที่ตอนนี้เรายังรับได้ก็คือวิทยาศาสตร์การกีฬาวิทยาการคอมพิวเตอร์ วิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมการส่งเสริมสุขภาพเด็กและผู้สูงอายุนะอาชีพนี้จริงๆแล้วนะคะชื่ออาจจะไม่สื่อไม่อยากมีเด็กบางคนเนี่ยไม่อยากจะสมัครแต่จริงๆแล้วอาชีพนี้นะคะคล้ายๆสาธารณสุขก็คือเป็นอาชีพที่อัตราในการได้งานทำเนี่ยสูงโดยเฉพาะในอนาคตซึ่งเป็นสังคมผู้สูงอายุนะคะอันนี้บอกไว้เลยนะคะอ่าแล้วก็ วทบเคมีนะคะชีววิทยา เครื่องกลนะคะเครื่องกลของเราเนี่ยก็เป็นสาขาวิชาที่เป็นวิชาคลาสสิกหมายถึงว่าเป็นสาขาหลักของทางด้านเทคโนโลยีนะคะซึ่งการไปได้งานทำเนี่ยก็ตอนนี้มีการ สถานประกอบการเนี่ยเขารับทำงานอยู่แล้วเพราะเป็นสาขาอาชีพที่ทุกๆที่จะต้องต้องมีนะคะ อ่าแล้วก็เทคโนโลยีวิศวกรรมโยธาและสถาปัตย์ตรงนี้ก็มีคนเข้ามาสมัครเยอะนะคะ เกษตรศาสตร์สัตวศาสตร์ซึ่งสัตวศาสตร์สัตวศาสตร์ตอนนี้เนี่ยเรามีการปรับปรุงนะคะหลักสูตรตอนนี้คนมาสมัครก็ค่อนข้างจำนวนมากพอสมควรเพราะว่าอันนี้สัตวศาสตร์นี้ก็จะเปิดทั้งภาคปกติแล้วก็ภาคพิเศษนะคะ อ่าสำหรับบทบนะคะเราอาจจะมองว่าตอนนี้เนี่ย สาขาเหล่านี้มีเยอะในหลายมหาวิทยาลัยนะแต่ตอนนี้หลายสาขาของบทบนะคะบริหาร บริหารธุรกิจบัณฑิตนะคะเป็นหลายสาขาก็อยู่ในกลุ่มของความต้องการสูงอยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมหลัก S curve นะคะ ห้า S curve สิบ S curve เหมือนกันนะ เช่นการท่องเที่ยวและการโรงแรมนะคะนวัตกรรมคอมพิวเตอร์เพื่อการสื่อสารทางธุรกิจนะคะส่วนสองสาขานี้นะคะเป็นสาขา ที่ มีสาขาหนึ่งนะคะก็คือการตลาดสมัยใหม่นะคะซึ่งเป็นสาขาที่เราได้ทำความร่วมมือกับสถานประกอบการข้างนอกนักเรียนเข้ามาเรียนแล้วเนี่ยได้ทุนเรียนนะคะบริษัทข้างนอกเขาให้เงินเรียนนะคะไม่ต้องจ่ายค่าเทอมเองแล้วก็จบออกไปแล้วได้งานทำนะคะเพราะฉะนั้นนะคะอันนี้ก็เป็นสาขาที่รับประกันได้ว่าเด็กเรียนไปแล้วเนี่ยได้งานทำนะคะ สาขาแพทย์แผนไทยนะคะตอนนี้ความต้องการก็สูงนะคะการพัฒนาสังคมตอนนี้ก็ยังสามารถเข้ามาสมัครได้อยู่ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารตอนนี้ภาษาต่างๆนะคะเมื่อกี้นี้เป็นภาษาจีนใช่ไหมคะภาษาอังกฤษนะคะไม่ว่าจะเป็นภาษาอะไรก็ตามนะคะภาษาอังกฤษตอนนี้เรียนไปนะอัตราการได้งานทำก็ค่อนข้างสูงสามารถทำงานได้ทั้งสถานประกอบการนะเป็นล่ามนักแปลทำงานเป็นอาชีพอิสระก็ได้นะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะอ่าทัศนศิลป์และการออกแบบหลักสูตรนี้สาขานี้นะคะ ราชภัฏสุรินทร์มีเป็นสาขาเฉพาะทางดังนั้นจะเห็นได้ว่ามีคนเรียนน้อยนะคะแต่นะคะแต่เป็นสาขาเฉพาะซึ่ง ราชภัฏสุรินทร์เท่านั้นมีไม่กี่มหาวิทยาลัยนะคะที่เปิดดังนั้นเนี่ยเมื่อเรียนเนี่ยเราก็จะเป็นอ่าเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางนะการได้งานก็คิดว่าน่าจะได้งานสูงนะคะอ่ามีสาขาที่ได้รับการตอบรับค่อนข้างสูงและในอนาคตนะคะเมื่อเปิดในระบบคลังหน่วยกิตมีหลักสูตรระยะสั้นสาขาเหล่านี้เนี่ยก็น่าจะตอบสนองความต้องการของอ่าคนในท้องถิ่นเราได้นะคะก็คือรัฐประศาสนศาสตร์นะคะนิติศาสตร์นะคะซึ่งหลักสูตรเหล่านี้ก็เปิดในใน รอบ ภาคพิเศษด้วยนะคะนิเทศศาสตร์และนวัตกรรมและการสื่อสารนะคะอันนี้เราปรับหลักสูตรให้มันมีความทันสมัยมากขึ้นนะคะวิศวกรรมการจัดการอันนี้ได้ปริญญาวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตนะคะอ่ารัฐศาสตร์อ่าอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะเศรษฐศาสตร์การพัฒนาชุมชนการบัญชีปีนี้เรามีการบัญชีต่อเนื่องก็หมายถึงว่าอ่าจบมาเรียนที่เราสองปีนะคะจบปวช ปวสนะคะจบสามารถที่จะมาเรียนได้นะคะซึ่งการบัญชีของเราตอนนี้ นะหลักสูตรเรามีความเข้มแข็งนะคะเพราะว่าเราเป็นมหาวิทยาลัยแห่งเดียวของในแถบนี้นะคะที่สภาวิชาชีพบัญชีเนี่ยเขามาตั้งสำนักงานอยู่ที่นี่ดังนั้นหลักสูตรเราเนี่ยเรามีการอบรมหลักสูตรระยะสั้นด้วยนะคะของบัญชีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักสูตรต่างๆที่ได้ผ่านที่การสาขาบัญชีอบรมเนี่ยก็จะได้รับการรับรองจากสภาวิชาชีพบัญชีนะคะ นอกจากหลักสูตรป.ตรีที่เปิดมานะคะเรายังมีทุนการศึกษาให้กับนักศึกษาระดับปริญญาตรีนะคะมีทุนอะไรบ้างทุนเพชรอินทนินนะคะปีที่แล้วทุนเพชรอินทนินนะคะเราให้กับนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งนะอ่าซึ่งเรามองเห็นว่าทุนทั่วไปเนี่ยเขาจะเปิดโอกาสให้กับนักศึกษาที่มีผลการเรียนดีเด่นเท่านั้นนะคะแต่ว่าเนื่องจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์มองเห็นว่าเราควรจะให้โอกาสทางการศึกษาเพราะว่าเราเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อพัฒนาท้องถิ่นนะคะดังนั้นทุนเพชรอินทนินที่ได้ท่านอธิการบดีนะคะท่านก็เลยดำรินะคะให้ การให้ทุนเนี่ยให้มีความกว้างขวางนะคะตอบสนองนะคะกับผู้ที่มีความสามารถด้านอื่นๆด้วยไม่เฉพาะกับผู้ที่มีความสามารถด้านวิชาการนะคะเช่นผู้ที่มีความสามารถพิเศษทางด้านกีฬาทางด้านดนตรีหรืออื่นๆนะคะ ผู้ที่มี ผู้ที่เป็นผู้นำนะคะมีกิจกรรมที่แสดงถึงความเป็นผู้นำตรงนี้นะคะก็สามารถสมัครทุนเพชรอินทนินได้ทุนเพชรอินทนินนี้นะคะนักศึกษาเมื่อได้รับทุนแล้วไม่ต้องเราจะยกเว้นค่าธรรมเนียมการศึกษาให้ก็คือไม่ต้องจ่ายค่าเทอม ตลอดหลักสูตรเลยนะคะซึ่งคุ้มค่ามากเลยสำหรับทุนนี้ปีที่แล้วเราให้สามสิบห้าทุนปีนี้ท่านอธิการบอกว่าในเมื่อ เรามีความ ร่วมมือกับท้องถิ่นนะตอนนี้โรงเรียนหลายโรงเรียนก็ให้ความร่วมมือกับเรามากดังนั้นท่านก็เลยปีนี้ให้ไปหนึ่งร้อยทุนนะคะเห็นไหมคะว่าราชภัฏสุรินทร์ของเราตอนนี้เราค่อนข้างที่จะปรับตัวนะคะแล้วก็อยากจะเปิดโอกาสแล้วก็อยากจะร่วมมือกับท้องถิ่นในการจัดการศึกษาให้โอกาสกับลูกหลานของเรามากๆเลยนะคะนอกจากนั้นเรายังมีทุนจ้างงานนะเข้ามาเนี่ยมาทำงานเราก็มีค่าตอบแทนให้นะเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยแล้วนอกจากนั้นนอกจากมหาวิทยาลัยจะให้ทุนแล้วนะคะคณะต่างๆก็ยังให้ทุนต่างหากอีกนะคะเช่นคณะมนุษยศาสตร์คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมคณะครุศาสตร์ซึ่งคณะเหล่านี้นะคะได้ จัดสรรหานะคะทุนต่างๆมาไว้สำหรับให้นักเรียนให้นักศึกษาที่จะเรียนนะคะแล้วก็ได้ทุนไปใช้ในการ ใช้ชีวิตแล้วก็ใช้ในการศึกษานะคะ ทีนี้ อันนี้เป็นทุนอันนี้เป็นการจัดการศึกษาปริญญาตรีนะคะซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์เนี่ยเปิดทั้งระดับ ในระดับในภาคปกตินะคะห้าสิบสองหลักสูตรแล้วก็ในภาคพิเศษนะตอนนี้เราเปิดทั้งหมดสิบห้าหลักสูตรนะคะติดตามได้ที่เว็บไซต์นะคะของงานรับสมัครของสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนนะคะ ต่อไปนี้ก็จะพูดถึงตามที่ท่านท่านท่านผอ.อุดมนะคะท่านพูดไว้ก็คือว่า เมื่อในยุคสมัยใหม่นะคะเรามีวิถีที่มันจะต้องเปลี่ยนแปลงนะคะรูปแบบการจัดการศึกษาของเราที่จะต้องเปลี่ยนนะคะ รูปแบบเราจะต้องมีการเขาเรียกว่าอะไร paradigm shift นะคะมีการปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนวิถีคิดใหม่นะคะเพื่อที่จะจัดรูปแบบการศึกษาให้มันตอบสนองนะคะการศึกษาเนี่ยไม่จำกัดเฉพาะอยู่ในห้องเรียนนะคะการศึกษาไม่ใช่เรียนในมหาวิทยาลัยแล้วก็จบนะคะเขาเรียกว่าการศึกษาจะต้องมีความต่อเนื่องนะเป็นความต่อเนื่องตลอดชีวิตนะคะมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์จึงนะคะ จัดการศึกษา ให้มันสอดคล้องกับเป้าหมายของผู้เรียน บางคนไม่อยากเรียนสี่ปีไม่อยากเรียนปริญญาตรีนะคะอยากมีความรู้เพื่อที่จะไปทำงาน บางคนอยากเรียนเพื่อที่ อ่าเขาเรียกว่าพัฒนาตัวเองจบมาแล้วปริญญาสี่ปีนะคะหรือว่าเรียนปโทปเอกมาแล้วแต่ว่าอยากรู้ศาสตร์อื่นๆเพื่อที่จะไปใช้ในชีวิตประจำวันหรือว่าเอาไปใช้เสริมในการทำงานที่เรียกว่า reskill ใช่ไหมคะอ่าเคยเรียนมาแล้วแต่ความรู้นั้นอาจจะเก่าไปแล้วตอนนี้เราเรียนครูสี่ปีอาจจะมีความรู้เรื่องการสอนเรื่องเทคโนโลยีใหม่ๆก็ได้นะคะเรื่องการวัดและประเมินผลแนวใหม่เนี่ยก็สามารถที่จะมา reskill นะคะหรือ upskill อ่าเรียนไปแล้วปตรีปโทแต่ว่าอาจจะมีความรู้อื่นที่เราอยากจะเน้นลงลึกไปให้มากยิ่งขึ้นตรงนี้ก็คือการ upskill ดังนั้นเนี่ย ราชภัฏสุรินทร์จึงจัดเขาเรียกว่าการจัดการศึกษาหลักสูตรระยะสั้นแล้วก็ระบบทางหน่วยกิตซึ่งสามารถเรียนแล้วเก็บสะสมนะคะเรียนไปแล้วเก็บสะสมหน่วยกิตแล้วก็สามารถมาเทียบปริญญาได้ภายหลังนะคะอันนี้อ่า คนที่ต้องการวุฒิการศึกษานะคะเรามีการเปิดหลักสูตรระยะสั้นนะคะ ก็มาเรียนแล้วได้รับวุฒิบัตรนะคะ เอาไปใช้ในการทำงานหรือว่าประกอบอาชีพ คนที่ไม่ต้องการวุฒิบัตร คนที่ต้องการวุฒิการศึกษาก็สามารถมาเรียนแล้วเก็บหน่วยกิตในหลักสูตรระยะสั้นที่ให้เก็บหน่วยกิตได้นะคะ เรียนไปแล้วเนี่ยสามารถเก็บได้ตลอดไปนะคะ อายุการเก็บเนี่ยขึ้นอยู่กับหลักสูตร ดังนั้นไม่จำกัดว่าเรียนสองปีสามปีหมดอายุไม่ เราจะต้องดูแล้วบางหลักสูตรก็สามารถเก็บได้นานนะคะ เก็บแล้วสามารถที่จะมา เทียบกับปริญญา อาจจะมาเรียนมหาวิทยาลัยแค่หนึ่งปีหรือว่าสองปีนะคะ หรือว่าเราอาจจะจบสาขาวิชาอื่นๆนะคะ ไปเรียนเก็บหน่วยแล้วเรามาเทียบโอนได้ไหม เราอาจจะรับปริญญาได้อีกหนึ่งปริญญาก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือระบบคลังหน่วยกิต ซึ่งระบบคลังหน่วยกิตนี้ทุกๆคนสามารถเรียนได้นะคะ ไม่จำกัดวุฒิการศึกษา ไม่จำกัดเพศ ไม่จำกัดวัย ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะมีบางหลักสูตร ซึ่งตอนนี้ได้คุยกับอย่างเช่นครุศาสตร์นะคะ ซึ่งอาจจะมีโมดูลของการเรียนนะคะ จัดทำหลักสูตร คบแบบใหม่ อาจจะมีลักษณะเป็นชุดโมดูล ซึ่งเก็บหน่วยกิตได้ มีชุดโมดูลที่เรียนวิชาชีพครู เรียนวิชาเอกนะออกสังเกตการสอน ออกฝึกสอน ตรงนี้ทางด้าน ที่ประชุมคณบดีครุศาสตร์เขาได้คิดโมดูลไว้นะคะ ตอนนี้ก็คุยกับท่านคณบดีอยู่ว่าของเราเนี่ยจะทำเมื่อไหร่นะคะ ซึ่งตอนนี้ครุศาสตร์เนี่ยก็กำลังนัดประชุมกันเพื่อจะทำหลักสูตรพวกนี้นะคะ ซึ่งการเรียนพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นโอกาสให้กับนักเรียนนะคะเช่นม สี่ ม ห้า ก็สามารถมาเก็บหน่วยไว้ได้หน่วยอะไรที่เขาจะเก็บไว้ได้นะคะ ที่เขาไม่ได้เรียนครูแต่เรียนวิชาเอกอื่นๆนะคะ ปีสี่ปีห้ามาลงอะไรไว้นะคะ แล้วก็ จะมาลงชุดหน่วยที่เป็นการออกฝึกประสบการณ์วิชาชีพเมื่อไหร่อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็จะเปิดโอกาสให้กับทุกๆคนสามารถที่จะ หารูปแบบออกแบบวิธีการเรียนของตัวเองเลือกเป้าหมายชีวิตของตัวเองได้ยืดหยุ่นขึ้นนะคะ หลักสูตรอื่นๆก็เช่นเดียวกันอาจจะมีชุดวิชานะคะ อาจจะดึงนะจากหลักสูตรปตรีที่มีอยู่หรือปโทหรือปเอกนะคะ ตอนนี้ปเอกก็มีหลายหลักสูตรก็เตรียมจะทำชุดวิชาพวกนี้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้นะคะท่านผอนะคะ ได้ไปประชาสัมพันธ์แล้วก็ ติดตามข่าวสารของเราเดี๋ยวคุณคุณทองนพคุณนะคะ ท่านก็จะขอนะคะ ขอให้ท่านที่สนใจนะคะแอดกลุ่มไลน์เพื่อที่เราจะได้เสนอข้อมูลข่าวสารไปให้ท่านในเรื่องของการจัดการศึกษาของเรานะคะ ตัวอย่างหลักสูตรระยะสั้นนะคะ ตอนนี้คณะครุศาสตร์นะคะ เสนอที่ที่บอกว่าคณะครุศาสตร์เพราะว่าเป็นหลักสูตรที่ผอท่านผอหรือว่าบุคลากรทางการศึกษาครูในโรงเรียนเนี่ยสามารถที่จะมา reskill upskill ได้นะคะ ตอนนี้คณะครุศาสตร์เสนอมาทั้งหมดนะคะ สี่สิบหลักสูตรนะ ดังนั้นเนี่ยทางส่งเสริมวิทยาการจะพยายามตอนนี้จะพยายามแจ้งข้อมูลให้ข้อมูลข่าวสารกับท่านนะคะ ประชาสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นว่ามีหลักสูตรอะไรบ้างที่เปิดแล้วก็ท่านผอแล้วก็คุณครูในโรงเรียนเนี่ยสามารถมาเรียนอะไรได้บ้าง ยกตัวอย่างนะคะ การจัดการเรียนรู้บูรณาการแบบสเต็มศึกษาท่านใดอยากมา Reskill Upskill นะคะก็มาลงทะเบียนได้เลยนะคะกรอบแนวคิดการพัฒนาผู้เรียนด้วยวิธีการวิจัยแบบง่ายการออกแบบบอร์ดเกมเพื่อการเรียนรู้การประเมินในชั้นเรียนที่เน้นการพัฒนานะคะนอกจากคณะครุศาสตร์นะคะคณะอื่นๆหน่วยงานอื่นๆก็เสนอหลักสูตรมาตอนนี้มีหลักสูตรระยะสั้นที่สามารถจะเปิดให้ จัดการศึกษาได้สองร้อยห้าสิบแปดหลักสูตรเรามีเว็บไซต์ให้ดูนะคะ หลักสูตรระยะสั้นที่นะที่เรียนแบบ upskill reskill โดยยังไม่เก็บหน่วยตอนนี้คาดว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยเราจะเปิดได้ในประมาณซัมเมอร์นี้นะคะประมาณเมษานะคะเราจะเปิดได้ดังนั้นเดี๋ยวเราจะแจ้งข้อมูลข่าวสารไปสำหรับระบบคลังหน่วยกิตนะคะคาดว่าจะเปิดได้อย่างเร็วก็คือเทอมหนึ่งนะเทอมหนึ่งก็คือประมาณเดือนมิถุนายนนะคะมิถุนากรกฎานะคะดังนั้นอตอนนี้ก็จะเรียนกับท่านผู้บริหารทุกท่านนะคะว่า ทางมหาวิทยาลัยก็จะแจ้งข้อมูลข่าวสารไปก็อยากจะให้ทุกทุกท่านได้ติดตามนะคะ ทีนี้นะคะ ส่งเสริมวิชาการนะพอพูดถึงหลักสูตรระยะสั้นใช่ไหมคะส่งเสริมวิชาการก็อยากจะนำเสนอเพราะว่าท่านผอ.พูดไว้ว่าเรามีหลักสูตรที่เป็น อี แอล ซี หมายถึงว่าหลักสูตรที่ได้รับการรับรองเรียนกับหลักสูตรที่เป็นที่ได้รับการรับรองตรงนี้นะคะก็จะขอเชิญคุณทองนพคุณนะคะได้พูด
ครับ กับเรียนท่านอธิการบดีแล้วก็ ผู้บริหารเขตพื้นที่การศึกษาผู้บริหารโรงเรียนทุกท่านนะครับผมทองนพคุณนิธิเดชนะครับเป็นหนึ่งในบุคลากรของสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนนะครับแล้วก็เป็นผู้พัฒนาหลักสูตร อบรมนะครับการพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีนะครับ เกี่ยวกับการเรียนรู้แบบผสมผสานเชิงรุกการบูรณาการ การ เทคโนโลยีเข้าไปในการเรียนการสอนนะครับตามชื่อที่โชว์อยู่บนจอนะครับ จะมุ่งเน้นให้ ครูได้มีความรู้ในด้านศาสตร์การสอนนะครับความรู้ได้ด้านการบูรณาการเทคโนโลยีเข้าสู่การสอน แล้วก็การประยุกต์ แอล เอ็ม เอส ทั้งในเรื่องเทคโนโลยีระบบบริหารจัดการเรียนรู้เทคโนโลยีด้านการใช้ video conference ในการนำไปใช้ในการสอนนะครับรวมถึงการพัฒนา ให้เกิดเป็นนวัตกรรมการสอนที่สามารถนำไปใช้ได้จริงในโรงเรียนนะครับ ก็จะมีหัวข้อทักษะ ทั้งความรู้ทักษะปฏิบัติแล้วก็ด้านเจตคติที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนานวัตกรรมนะครับ ก็ ตัว หลักสูตรที่จะนำมาจะอบรมฟรีให้กับครูนะครับเป็นหลักสูตรที่ ย่อยแยกย่อยมาจากหลักสูตรหลักที่เราคือได้เสนอเป็นหลั สู่ พี แอล ซี นะครับ ซึ่ง ยี่สิบหก ชั่วโมงนะครับ แล้วเรามาย่อยแล้วอบรมฟรีในส่วนที่เป็นเนื้อหานะครับ ด้านทฤษฎีนะครับ ส่วนภาคปฏิบัติเราก็จะมีการ มา reteach เข้าคลาสอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฟรีทางออนไลน์นะครับ เนื้อหาก็จะของหลักสูตรก็จะมีขอบข่ายในเรื่องของการเรียนการสอนในศตวรรษที่สิบเอ็ดนะครับ นวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ การจัดการชั้นเรียนและดิจิตอลเทคโนโลยี การออกแบบระบบการสอน การจัดการเรียนรู้เชิงรุก การบูรณาการเทคโนโลยีสู่การสอน Hybrid Learning Blended Learning Learning Management System นะครับ Online Tool for Active Learning Gamification การเรียนรู้แบบแข่งขันเป็นยังไงนะครับ เราจะ เซต แอล เอ็ม เอส ของเราเนี่ย ให้มันมี Gamification ยังไง ให้มีกลไกการเรียนรู้แบบแข่งขันยังไงนะครับ เราเน้นปฏิบัติครับของหลักสูตรตัวนี้นะครับ แล้วก็ Interactive Video in Online Course เราจะ นำวิดีโอที่เรามีเอา YouTube ที่เรามีคลิปที่เรามีเนี่ย ไปใส่ไว้ใน แอล เอ็ม เอส อย่างไร ให้เวลาผู้เรียนทำ กิจกรรมหรือดูคลิปเนี่ย ดูไปสักระยะมีข้อสอบเด้งขึ้นมาให้สอบแบบนี้นะครับ มีการปฏิสัมพันธ์ ระหว่างวิดีโอกับผู้เรียนนะครับ กลุ่มเป้าหมายของเราก็คือครูทุกสังกัดทุกช่วงชั้นนะครับ แล้วก็นักศึกษาสายพบบุคคลทั่วไปที่ต้องการพัฒนา upskill นะครับ หรือ reskill ด้านเทคโนโลยีการเรียนการสอนนะครับ การสอนออนไลน์นะครับ ก็รูปแบบการอบรมนะครับ เรานำมาแบ่งย่อยเป็น สาม หลักสูตรย่อยนะครับ ก็คือนวัตกรรมและเทคโนโลยีการสอนออนไลน์ แปด ชั่วโมงนะครับ การออกแบบพัฒนาการสอนออนไลน์ที่มีกิจกรรมเชิงรุก และกิจกรรมเชิงปฏิสัมพันธ์ สิบหก ชั่วโมงนะครับ แล้วก็การบูรณาการเทคโนโลยีสู่การสอนในรูปแบบ Hybrid Learning และ Blended Learning นะครับ สิบหก ชั่วโมงเช่นเดียวกันครับ ทั้ง สาม หลักสูตรนี้เป็นแบบ Learning Path แบ่งแบ่งมาจาก Active Blended Learning ตัวหลักอีกทีหนึ่งนะครับ อบรมออนไลน์ครับ ก็วิทยากรก็ จะประกอบด้วย ท่านผศดรอุดมหอมคำนะครับ เป็นผู้อำนวยการที่นั่งอยู่ข้างหน้านะครับ แล้วก็ผสดทิพเนศนะครับผสดสันติครองยศนะครับ แล้วก็ ตัวผมเองนะครับ แล้วก็ทีม ครูเชี่ยวชาญนะครับ อีกสี่ท่านนะครับ จากเขตพื้นที่การศึกษาต่างๆนะครับ นี่นะครับ ครับ โอเคแล้วเราจะมีหนังสือแจ้งไปทางโรงเรียนทุกท่านนะครับ แต่ละโรงนะครับ ในเรื่องของการเปิดรับนะครับ เราจะเปิดรับ หลักสูตรแรกอบรมสามรุ่นรุ่นละรับรุ่นละหนึ่งร้อยท่านนะครับฟรีครับไม่มีค่าลงทะเบียนนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ก็วันเวลาก็คร่าวๆประมาณที่โชว์ในหน้าจอนะครับ ตอนนี้เป็นเว็บไซต์ส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนนะครับ ก็ ไลน์นะครับ Official นะครับขอความกรุณาถ้าอยากติดต่ออยากอบรมนะครับมีข่าวสารอะไรผมจะเอามาแจ้งในไลน์ของส่งเสริมวิชาการนะครับ นะครับ
เพราะตอนนี้ดูจากยอดวิวนะฮะ คนดูเป็นเกือบล้านแล้ว